หัวไฟเยี่ยม
ตัดออกแล้ว
หัวแรงเลยนะครับ
บั้งไฟบ่นั่งเนาะบั้งไฟล้านมันต้องนั่งลงกว่านี้เดะ
ยังคงเป็นวงสีดันๆอยู่นะครับ
เบรกเลยนี่ปันเวลาเบรก
80ผ่านไป
บั้งไฟล้าน 3 อันตราย
นะ พี่น้องยังเป็นของไฟลานนะครับเด้อ ขอบคุณทาง นะครับขอบคุณหลายท่านผู้นำของไฟมาจุดถวาย ที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นประเพณีของพี่น้องชาวบ้านโนนธา มาถวายพระธาตุบ้านแซง ไปบอกไฟลานนะครับถวาย แล้วก็ขอบคุณทางทีมงานสามอันตรายนะครับที่นำมาจด อ๋อ 4 3 2 1 ไป อ้าว บทตำนี้นี่อย่ามานะครับบทตำด้วยกันเด้อ เชิญข้างล่าง
โต
เบียดนะเบียดเบียดเบียด
เปล่าโยกเปล่าเบียดเด้อ
เอาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วมาบักจำเข้ามา
ยังคงไหลนะครับ หัวไฟที่ถอดเลี้ยวทัน ตามอันตราย
นั่งมือยังได้หน่อยเดี๋ยวมันบ่แน่นผมบอก
โอ้
ควันลุกบดถวมบังซ้ำนะครับ
ย
เริ่มตัวไหลนะครับยังคงไหลทัน ไฟถอดเลี้ยวมันก็ต้องไหลธรรมดานะ โยกได้นะครับ สาม อันตราย หัวไฟเยี่ยม
ตัดออกแล้ว
หัวแรงเลยนะครับ
บั้งไฟบ่นั่งเนาะบั้งไฟล้านมันต้องนั่งลงกว่านี้เดะ
ยังคงเป็นวงสีดันๆอยู่นะครับ
เบรกเลยนี่ปันเวลาเบรก
80ผ่านไป
ฝากรถ
เบิ่งเด้อ
ฝากขาวนะ
เกิดเลยเกิดเลย
เพียงแห้งนะครับ เบิ่งกันไปทันลุ้นกันไป สามอันตราย อาพันยัง ติดตลอดทางครับเหนือฝ่าขาวๆตั้งๆอากีดเป็นแจ้งกับพี่น้องแจ้งแจ้งนะครับ
โอ้หนักเนาะไฟล้าน
อีกสองว่าจะฝังตัวมาฝากขีดเส้นทะแยงขาวๆนะครับพี่น้องตรงแนงด้านขวามือนะครับ ฝังตัวลงมาแล้ว125คะแนนผ่านไป
125
อาปากิจสีดำๆพี่น้องนะครับมีช่องแจ้งแจ้งนะครับจะเคลื่อนตัวจะฝังตัวลงมา เปิดไปนะครับ ร้อยครับ150คะแนนผ่านไปนั่น กลางป่าดำด้วยนั่นกลางป่าดำนะครับ แพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น กำลังจะหลุดโอ้ยมันหลุดเร็วในช่วงนี้ฝาขาวแจ้งนั่นแหละครับเบียร์ตะเข็บดัง ขวามือนะครับ ยังไม่ทันได้กระทบปลายไม้เลยท่านเด้อเพิ่งจะอันนี้ปลายไม้สูงนะครับ ยังกับเวลาอยู่กลางอากาศ ลดระดับตามลงมา ตาม185คะแนน
185 คะแนน
บอกคอยแห้งอะไรดอกเว้ย
บั้งไฟล้านของสามอันตราย
มันใส่เอ็นเทค